แกงหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่ายกินข้าวกับแกงหน่อไม้
โอ้ยตาแซ่บเนาะพี่น้อง
แกงหมักบวบแกงหมักอึหน่อไม้
มีหยังแหน่ในหม้อน่ะ
มีหมักอึมีหมักบวบมีเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู เอาน้ำยานางเจ้ามันเขียวอยู่บ่มื้อนี้ปรุงหนึ่งเขียวเนาะ
จะ เขียว
วัตถุดิบ ก็มีผักอีตูพี่น้องนี่ผักอีตูใบแมงลัก แล้วมีผักขา โอ้ยว่าเราคือว่าต้นผักขาข่อยเด้อพี่น้อง ปลาแดกเพิ่ม ใส่ผักว่าประเทศ ใส่ผักเลยพี่น้อง
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาก่อนใช่ไหม
หน่อไม้ก็บ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้อง
อืม
ซื้อหลายกินบ่เบิด
ใส่ผักก่อน
ใส่ก็บ่ได้กิน
ใส่รสใส่ครึ่งนึงอะไรอ่ะ บุ่ม มีผักกระแยงอยู่เนาะให้มันหลายๆรสตักแยงอีกเคยเจ้าเคยแกงแบบซีผักร่วมกันนะแกบอกผักอีตูผักขาสะแงะผักกระแยงเห็นไหม
บ่
มันเป็นยังไง
ใส่แต่ผักอีตูผักคะ
ที่จะขาดอย่างนี้เอาพี่น้องกินกันนั่นตัวบัดนี้ จิ้มแม่ แนวไหน
ครับแล้ว
ไปเอาพี่น้อง
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อเนาะ สวัสดีค่ะ แกงหน่อไม้
สวัสดีครับพี่น้องไป <laughs> ถ่ายกล้องหน้าเอาเพราะว่ามานั่งอยู่นอกเฮียน บ่มีคนเบิ่งหลังให้พอดีกินไปซื้อ <laughs> อันนี้จะว่าเห็นมันเดินอยู่ โอ้ รสจัดจ้าน แซ่บพี่น้องนะ นัวดีขนาด ผ่านมันไทยทั้งนอกมองนี่มันเป็นห้องข้างหลังเป็นแดดมันก็เลยอยากเบิ่งคือมือเดิม ย้อนแสง แม่นหันกล้องตั้งพูดหันกลับมาเฮียนเลยเว้ยงามขนาด
โอ้ยแมงวันนี่
อืม
ยามบ่ายมากก็มีคนให้นั่ง
อืม
บักแดงเงินนี่มีแต่นอนเนาะ
มันเป็นเสาๆนี่
มันเสาที่แม่มันเป็นมันชื่นชื่นอยู่แล้ว
เนี่ย
มันขี้คร้านคือผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเนาะลูก ว่ายามมันเป็นสัตว์ยามใดผู้เดียว ปล่อยเขาไป ต้องปล่อยเดี๋ยวบ่ปล่อยเขาเป็นบาป มันจะไปกัดกันอยู่ไสกันเรื่องของเขาธรรมชาติเขามัน มันจะเป็นกลุ่มมาหากันเลยอัตโนมัติ งานน้ำคนกันเป็นสิบเป็นเศร้า เป็นอีสูเด็กน้อยวัยรุ่นได้บ่บัดนั้น โอ้แสบกินน้ำในกระแสมันนะโอ้ยขอโทษเลยพี่น้อง แมงวันนะ
อันบัดนี้ออกไปหาลูกถือกระติกไปนำเด้อ ซื้อน้ำแข็ง มีน้ำแข็งกิน กระติกใส่ลังรถไปนำ
หอมผักขาป่นผักกระแยงโอ้แม่น ป่นอีตู ผักหยังก่อนนั้นแล้วไว้ใส่เมนูหยังก่อนผักอันเล่าแถมเนี่ย
ผักอะไร
อันที่เอ็นเอแล้วแถมนะแล้วไว้ใส่เมนูหยังก่อน
กินกับป่นกับแจ่วนี่นะ
แดงน้อย ใครน้องมาน่ากินพวกมันไปไม่มันบ่เลย ยืมถ้วยแดงน้อยก่อน
อืม
เออ อันนี้ของแดงน้อยโดยเฉพาะเลยนะ
คือเสือกมันเน่งอีก
โอ้ควันเล็กกันเนี่ยบอก ใช้ได้ได้
อืม เห็ดเหล้าตากผ้า
อืม ว่าจะเฮ็ดผานั่นอยู่ ขึงไปดากคน ที่ว่าเป็นเดียวเบิ่งกล้องเลยครับกินไปน้ำเดียวเบิ่งไปน้ำก็ เบิ่งยามันดับแล้วพี่น้อง
มันฮ้อน
มันฮ้อน นอกจากว่าบาเพชรมันเป็นธรรมชาติเลยกินไปมองกล้องไปนะ เพราะย่านนั้นมันบ่เดินนะ อากาศยามหนาวสิบ่มีเอาเด้ เมื่อคืนนอนเปิดพัดลมนั่นแหละเนาะ เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง ยามหนาวกะ วันนี้ก็จะเป็น ปลายหนาวต้นแล้งแล้วบาดนี้ ที่เขานาแล้งแล้วบาด
สิหนาวอยู่หนาวแต่งานทาส เดือน 3
น้ำทัดมาเลยเดือน 3เสียงมันซักผ้าเลยเนาะ เสียงน้องมันปั่นผ้าเราไปน้ำ
ถึงมันจะเก่าแล้วมันก็แรงนะจ๊ะ ใช้จนมันเพไปแล้วจนมันพังหมดต้องเปลี่ยนใหม่
อย่าผู้พิมพ์โยนลงไปของคนได้เนาะ
อืม
<laughs> มันเก่าว่ามันตากแดดซื่อๆแล้วข้างในความ เครื่องการทำงานมันยังดีๆอยู่ เนาะ มูกแตกว่ะขอโทษ ไม่แซ่บเลย
พอละ จงท้องไปกินแมลง
เอาต้องได้
แมลง สิย่างหอยแซ่บๆแจ่วซีฟู้ด ข้างเฮือนเฮานี่ล่ะ
เย่
ก็สวัสดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย